นะก็ขอบคุณพระเจ้านะมานาสำหรับวันนี้นะครับวันที่สิบห้าซึ่งเป็นวันอังคารเดือนธันวาคมนะครับกลางเดือนพอดีพระธรรมที่มาถึงพวกเราก็คือสองทิโมธี บทที่สองข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ผมตั้งหัวข้อว่าผู้รับใช้ที่ดีของพระเจ้าผู้รับใช้นี่หมายถึงคนที่จะรับใช้พระเจ้าไม่จำเป็นต้องเป็นนักเทศเสมอไปนะเราอยากรับใช้พระเจ้าต้องมีอย่างไรบ้างเขามีผมใช้คำว่าหนึ่งให้หนีหนีเสียราคะตัณหาของคนหนุ่มก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของเพศเราต้องระวัง เรื่องเพศนั้นเป็นสิ่งที่ทำลายชีวิตของมนุษย์ ของผู้รับใช้ของคริสเตียนมาเป็นจำนวนมาก ประการที่สองให้ใฝ่หาใฝ่หาในเราได้บ้างอยู่ในข้อที่ยี่สิบสองในทางธรรมในความเชื่อในความรักในความบริสุทธิ์อันนี้เป็นสิ่งที่เราเองหนีจากสิ่งที่ชั่วเราต้องเข้าหาสิ่งที่ดีนั่นเป็นชีวิตที่พวกเราคริสเตียนคนสามไม่ข้องแวะ ข้องแวะกับปัญหาที่ถกเถียงกันเพื่อเอาชนะอย่างเช่นปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องคำสอนบางอย่างบางประเภทที่แบบไม่เป็นสีเทา หรือปัญหาเกี่ยวข้องกับการเมืองปัญหาเกี่ยวข้องกับ เรื่องของที่ไม่เป็นประโยชน์นำการเสริมสร้างจะทำให้เกิดการขัดแย้งแล้วก็เป็น ไม่ไม่มี ใช้คำว่า ไม่รักษามิตรภาพนะฮะ สี่ครับให้เป็นให้เป็นอะไรครับ ให้เป็นผู้รับใช้นั้นผู้รับใช้ที่ดีควรจะมีลักษณะอย่างไรบ้างให้เราไปอ่านในข้อที่ยี่สิบสี่ควรจะมีความอดทนที่พยายามอธิบายชี้แจงให้คนต่างๆเหล่านี้ที่ทำไมครับที่สงสัยที่ไม่เชื่อในพระเจ้าตอบคำถามเขาอดทนกับเขา นะครับจนกระทั่งเขาเองเนี่ยหลุดพ้นจากทำไมครับ จาก บ่วงมารที่ดักจับเขาไว้เข้ามาทำไมครับอยู่ในทางของพระเจ้าสุดท้ายนั้นก็ให้ชี้แจงก็คือเหมือนกันที่พูดไปแล้ว บางครั้งบางคนมีความสงสัยเยอะมีคำถามเยอะไม่เข้าใจบ้างบางอย่างเราต้องพยายามอธิบายให้เขาได้เข้าใจชี้แจงด้วยความอดทนใช้เวลาบางคนนั้นต้องเป็นเหมือนอย่างต้นไม้ยืนต้นต้องใช้เวลาในการปลูกรดน้ำพรวนดินเป็นเวลานานจนกระทั่งวันหนึ่งเราจะเก็บเกี่ยวขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนและอธิษฐานขอพระเจ้าช่วยพวกเราให้เป็นผู้รับใช้ที่ดีของพระองค์เป็นคริสเตียนที่ดีเราควรจะมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับก็ตามที่บอกให้หนีให้ใฝ่หาไม่ข้องแวะให้เป็นแล้วก็ให้ชี้แจงครับขอพระเจ้าอยู่กับเราปกป้องเราโดยเฉพาะในช่วงนี้จากโรคภัยไข้เจ็บทุกๆอย่าง ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน